สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC มิตรรักแฟนพระใหม่กันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้นะจะมารีวิวพระสายเหนือ ไม่ค่อยจะเจอกันสักเท่าไหร่นะฮะสำหรับพระสายทางเหนือ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ที่ทางภาคเหนือเขารู้จักกันทั่วนะฮะนั่นก็คือ นี่นะฮะ ครูบาจันทร์โชติโกแห่งวัดน้ำแป้ง นาราม จังหวัดพะเยานะนี่เป็นอีกหนึ่งเกจินะสายเหนือเป็นครูบานะเป็นครูบาอีกหนึ่งท่านนะที่ได้รับ ความศรัทธานะจาก พี่น้องทางเหนือเยอะแยะมากมายจริงๆนะเป็นอีกหนึ่งเกจิที่หาพระของท่านได้ค่อนข้างยากนะ วันนี้ผมมีโอกาส ได้นำพระ ของดีของเด็ดนะของท่าน ที่เพิ่งปลุกเสกกันไปเมื่อวันที่5นะเมื่อวันที่5ที่ผ่านมาเป็น ปลุกเสกวันที่เดี๋ยวนะปลุกเสกน่าจะวันเสาร์5ไม่ใช่วันที่5วันเสาร์5ที่ผ่านมาถือว่าเป็นวันแรงนะวันแรงวันที่นิยมจะปลุกเสกนะพระเครื่องต่างๆนะสำหรับที่ผ่านมานี่เองนะก็เพิ่งได้รับของมาวันนี้ก็จัดรีวิวให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะหนึ่ง วัตถุมงคลสายเหนือนะที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมา นำเสนอในรุ่นนะฮะในรุ่นขุนแผนฮะ ขุนแผนพลายสกุลนิกานะสาริกาบูชาครูนะแห่ง วัดน้ำแป้งนะฮะวัดน้ำแป้งครูบาจันโชติโกนะครูบาจันโชติโกเนี่ย ท่านศึกษานะ ศึกษาวิชานะจากหลายๆเกจิทางเหนือนะหลายๆเกจิทางเหนือ ได้ทั้งวิชาสาย คงกระพันชาตรีนะฮะสายเมตตามหาเสน่ห์นะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยนะ สายโอ้ต่างๆมา ร่ำเรียนวิชาจากทั้งคารวาสนะฮะทั้งวิชาจากเกจิเก่าๆนะฮะครูบาต่างๆสายภาคเหนือนะท่านร่ำเรียนวิชามาเยอะแยะมากมายฮะท่าน เกิดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมปี 2468 นะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิที่ทางเหนือ ศรัทธาเป็นอย่างยิ่งนะไหนๆก็มาแล้วนะผมจะให้ดูกันก่อนนะสำหรับ ขุนแผนนะขุนแผนพรายสกุณิกานะสาริกาบูชาครูเนี่ย ด้านนอกนะฮะด้านนอกก็เป็น ถุง ฟลอยนะสีเงินถุงฟลอยสีเงินแบบนี้นะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะสติกเกอร์แบบนี้นะ เขียนว่าขุนแผนพรายสกุณิกานะสาริกาบูชาครูหลวงปู่ครูบาจันโชติโกวัดน้ำแป้งนารามนะไม่ได้บอกปีไม่ได้บอก จังหวัดนะแต่รู้กันอยู่ว่าคือที่ไหนนะครับ สร้างน้อยมากๆนะสร้างทั้งหมดนะ ลุ้นเนื้อสร้างอยู่ 4,500 องค์นะ 4,500 องค์นั่นก็คือ 45 ลังเท่านั้นนะ แล้วก็สร้าง ชุดกรรมการอีก108ชุดนะ1ชุดจะมี5องค์นะ1ชุด5องค์แล้วก็จะมี ชุดอุปถัมภ์นะชุดอุปถัมภ์เนี่ยถวายพระสงฆ์นะถวายพระสงฆ์อีก60องค์นะ60องค์รวมแล้วทั้งหมดนะฮะทั้งลุ้นเนื้อทั้งชุดกรรมการนะทั้งถวายพระสงฆ์เนี่ยอยู่ที่ 5,100 องค์นะ 5,100 องค์พระสร้างยังไม่ถึงหมื่นพี่น้องภาคเหนือมีกี่คนมีกี่ล้านคนดีกว่านะพระสร้างแค่นี้หายากมากๆนะหายากมากๆอ่ะเดี๋ยวเรา จะมาดูข้างในกันเลยนะจะเป็นแบบไหนโอเคองค์แรกนะสร้างทั้งหมดแค่16เนื้อนะฮะ16เนื้อสำหรับรายการลุ้นนะฮะนี่นะ เราก็จะมา เป็นกล่องนะหน้าใสแต่ว่ามี กระดาษทิชชู่นะ บังมาอยู่เราไม่เห็นละฮะเราไม่เห็นว่าข้างในเป็นเนื้ออะไรนะถึง แล้วก็ยังอยู่ในซองฟลอยด์ด้วยนะด้านหลังนะเป็นทึบขาวนะด้านหน้าเป็นสีใสนะแล้วก็หน้ากล่องจะเขียนว่าขุนแผนพายสกุณิกานะสาริกาบูชาครูเนี่ยเสา564นะฮะมหาพุทธาภิเษกวัดธรรมิการามนะฮะศพเกียงจังหวัดพะเยาฮะ เรามาดูกันนะฮะว่าองค์นี้โอ้โหมวลสารแน่นมากๆฮะแน่นมากๆบอกเลยว่าโอ้โหที่สุดของที่สุดฮะ อยากจะให้ดูเหลือเกินนะอันนี้เป็นเนื้อก้นครกฮะเนื้อก้นครก ดูมวลสารแน่นมาก นะมองยังไงก็สวยมองยังไงก็เด่นฮะนี่ โอ้โห แล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวแต่ละเนื้อแต่ละแบบมีกลิ่นหอมไม่เหมือนกันนะเนี่ยครับเปิดออกกล่องมาเนี่ยอยากจะให้ ในช่อง YouTube มีกลิ่นให้พี่ได้สัมผัสด้วยนะหอมมากๆฮะอ่ะก็เป็น พิมพ์ขุนแผนนะพิมพ์ขุนแผนอยู่ในซุ้มเรือนแก้วแบบนี้นะแล้วก็ซ้ายขวานะฮะซ้ายขวาคาดว่าน่าจะเป็นรูปกุมารทองนะอาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะแต่เป็นกุมารทองซ้ายขวานะฮะ นี่มวลสารต่างๆเยอะแยะมากมายฮะมีทั้งหมด16เนื้อนะฮะ16เนื้อนี่ โอ้โหนี่มีรอยจานด้วยนะเนี่ย ตะกรุดนี่มีรอยจานนะฮะฝังตะกรุดทองตะกรุดเงินตะกรุดนาคนะฮะไอตะกรุดทองแดงนะแล้วก็มีรูปสาริกาคู่แบบนี้นี่สาริกาคู่ตะกรุดทองนะตะกรุดทอง มีรอยจานด้วยนะฮะมีรอยจานเห็นชัดเจนนะเห็นชัดเจน องค์นี้เลขโค้ดเท่าไหร่เอ่ย1204ฮะ1204มวลสารแน่นๆนะ ต้องส่องกันให้เห็นนี่นะ ทั่วนะ อยู่ทั่วจริงๆโค้ดนะนี่ โค้ดจะเป็นแบบนี้นะ สาริกานี่นะฮะนี่เป็นสาริกาคู่นะแล้วก็มียัน นี่แล้วก็มียันโอ้องค์นี้ยันคมมากชัดมากๆนะบางองค์ก็จะมีฝังนะฮะมีฝังพระปิดตามีฝังพระนาคปรกนะฮะมีฝัง ท้าวเวสสุวรรณนะฮะฝังพญานาคนะเหรียญพญานาคนะอยู่ตรงกลางนี้นะบางองค์ก็จะเป็นหลังเรียบปั๊มยันนะเดี๋ยวเรามาดูกันองค์ต่อไปฮะอันนี้ เก็บ สมบัติลูกหลาน แน่ๆนะแน่ๆองค์แรกนะองค์แรกเป็นเนื้อก้นครกฮะเนื้อก้นครกนี่จำนวนการจัดสร้างเนื้อก้นครกจะมี2รายการนะฮะ15นะฮะเนื้อก้นครกนี่คือรายการที่15นะฮะ15นะเนื้อก้นครกนะฮะ หลังฝังตะกรุดทองเหลืองนะฮะสร้าง 1,600 องค์นี่1ใน 1,600 องค์นะฮะแล้วก็มีเนื้อก้นครก ฝังตะกรุดทองแดงอีก 1,600 นะที่เหลือฝังตะกรุดเงินทั้งหมดนะมีอยู่10อีก14เนื้อ14เนื้อนะมาต่อกันนะเดี๋ยวแกะให้ชมกันอีกสักองค์หนึ่ง เพื่อจะได้เห็นเนื้ออื่นๆบ้างนะเห็นเนื้ออื่นๆบ้างนะ พยายามแกะให้ดูหลายๆเนื้อฮะรอบนี้โอ้โห มาอีกหนึ่งฮะมาอีกหนึ่งฮะสำหรับโอ้โหก้นครกฮะ ก้นครกมาอีกหนึ่งฮะ รอยจานชัดเจนมากฮะนี่ โอ้โหงดงามเหลือเกินนะงดงามเหลือเกินสำหรับรอยจานที่เห็นนะ1236ฮะเลขโค้ด1236โอ้โหแล้วกลิ่นเฉพาะตัวนะ โอ้โห เห็นแล้วขนลุกฮะบอกได้เลยว่า ดูแล้วมีความเข้มขลังนะกลิ่นที่ออกมานะเตะจมูก เข้มขลังแน่นอนนะสำหรับรายการนี้เราไม่ค่อยจะเจองานแบบนี้สักเท่าไหร่นะผมนะฮะใครสนใจก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะผมจะแกะจนกว่าจะเห็นเนื้ออื่นด้วยนะเนื้ออื่นด้วยมีทั้งหมดอยู่10เขาเรียกอะไร16เนื้อนะฮะ16เนื้อตอนเนี้ยแกะเนี่ยออกมาแค่เนื้อเดียวอยู่เนื้อเดียวอยู่นะอ่ะมาฮะรายการต่อไปรายการต่อไปโอ้โห อันนี้เนื้อแน่นเนื้อแน่นนี่บอกเลยว่าโอ้โหไม่เป็นรายการที่16ฮะรายการที่16องค์นี้รายการเนื้อจะต่างกันนะฮะเนื้อจะต่างกัน เนื้อก้นครกก็จริงนะแต่องค์นี้แน่นกว่ามวลสาร เนื้อดูแน่นกว่านะ แต่มวลสารอาจจะไม่เท่า รายการที่15นะรายการที่15นะรายการที่15ดูเหมือนว่ามวลสารจะแน่นกว่านิดนึงนะสำหรับรายการนี้นี่นะฮะ ตะกรุดทองแดงฮะตะกรุดทองแดงหมายเลข421ฮะ421ฮะนี่คือเนื้อก้นครกนะก็จะมีกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งนะฮะมีกลิ่น กลิ่นนะฮะไม่ใช่ <laughs> กลิ่นนะฮะ หอมหอมพี่หอมจริงๆนะนี่คือรายการที่16นะ เนื้อก้นครกตะกรุดทองแดงนะสร้าง 1,600 องค์เช่นกันนะเราจะโชคดีแกะ ได้เนื้อฮะอื่นๆไหมนะเนื้ออื่นๆไหมนะมาดูกันนะ ต่อไปโอ้โหรอบนี้เนื้อก้นครกรายการที่16ตะกรุดทองแดงอุ้ยรอบนี้ปิดทองมาด้วยนะฮะได้นี่ ได้เศษทองมานิดนึงนะฮะนี่423นะฮะเรียงสลับนะเลขโค้ด423เรียงสลับเนื้อจะต่างกันนะฮะเนื้อจะต่างกันเห็นได้ชัด ผมเอาสององค์นี้เทียบกันนี่นะเนื้อจะต่างกันเห็นได้ชัดนะรายการที่15กับ16นี่นะครับ ด้านหลังก็จะตะกรุดต่างกันนะฮะตะกรุดทองกับตะกรุดทองแดงนะฮะ นี่ ตอนนี้ยังไม่เห็นรายการอื่นเลยนะ <laughs> เอานะอย่างน้อยก็ ไม่ว่าได้เนื้อไหนนะฮะไม่ว่าได้เนื้อไหนนี่ก็น่าเก็บทุกเนื้อนะฮะน่าเก็บทุกเนื้อเลย เผื่อท่านไหนนะสนใจนะเผื่อท่านไหนสนใจก็จะได้เอาไปลุ้นดูนะเอาไปลุ้นดูว่าพี่ๆจะได้เป็นเนื้ออะไรกันนะสำหรับตัวผม ชอบเนื้อนี้อยู่แล้วนะฮะตัวตะกรุดทองนะเพราะว่าดูมวลสารแล้วแน่นมากๆแน่นมากๆนะส่วน ที่เหลือนะส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมไล่ดูว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะฮะก็จะมีรายการที่1นะฮะเป็น หลังตะกรุดทองคำนะฮะหลังตะกรุดทองคำนะเนื้อสีประจำวันเกิดก็มีสีแดงสี เขียวสี ฟ้านะแล้วก็รายการที่2นะฮะเป็นเนื้อสีแดงนะฮะเป็นเนื้อสีแดงชื่อว่าแดงสุริยปัตภีบารมี เพิ่มพูนนะฮะสำหรับเนื้อสีแดงนะสร้าง99องค์นะฮะแล้วก็เนื้อสีเหลืองวันจันทร์เนี่ยชื่อว่า เหลืองอรุณโลดรุ่งเรืองนะสร้าง99องค์เช่นกันนะสำหรับวันพุธนะฮะรายการที่เนื้อต่อไปนะชมพูมหาเสน่ห์พิรมรื่นนะฮะสร้าง99องค์นะตะกรุดเงินนะ ตรงนี้เป็นตะกรุดเงินทั้งหมดนะ ที่สีประจำวันเกิดนะต่อไปวันพุธนะฮะสีเขียวเขียวอินทาธิคุณหนุนดวงนะสร้าง99เช่นกันนะต่อไปสีส้มวันพฤหัสนะ ส้ม สุภมงคลอุดมโชคนะ99องค์สร้าง99องค์นะฮะ แล้วก็ต่อไปสีฟ้านะฮะฟ้าสุภโชคอุดมทรัพย์นะสร้าง99เช่นกัน วันเสาร์นะสีม่วงม่วงมงคลประสิทธิโชคนะสร้าง99องค์นะต่อไปเป็นสีดำวันพุธกลางคืนนะวันพุธกลางคืนสีดำดำอสุรินทิราชปราบไพลีสร้างน้อยฮะสร้าง42องค์เท่านั้นสีดำนะหายากเลยแหละ ต่อไปสีน้ำเงินนะฮะเสริมทรัพย์นับอนันต์นะสร้าง99องค์นะต่อไปสีนี้น้อยสุดเลยนะน้อยสุดสีเทาฮะเทาเทวพูดประทานพร32องค์เท่านั้นฮะที่สร้างมา แล้วก็มีเนื้อ เหล็กน้ำพีมหาบารมีสร้าง43องค์นะแล้วก็สุดท้ายนะเป็นขาวพุทธมงคล อธิษฐานนะฮะ สร้าง 99 องค์นะแล้วก็ที่เหลือนะที่เหลือมีอีกหนึ่งรายการฮะ เนื้อรองพิมพ์นะอิทธิคุณพิสุทธิ์นะสร้าง232องค์232องค์นะก็แล้วก็เหลืออีก2รายการนี้แหละนะรายการที่14กับรายการที่15นะฮะเนื้อก้นครกนะเนื้อก้นครกคือรวมมวลสาร ต่างๆนะมาทำ สำหรับนี่ก็เรียบร้อยนะเรียบร้อยสำหรับเนื้อทุกเนื้อผมก็แจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ตอนเนี้ยวันเนี้ยเปิดได้อยู่2เนื้อนะฮะก้นครกทั้งคู่นะรายการที่15กับ16ตะกรุดทองกับตะกรุดทองแดงนะตะกรุดทองกับทองแดงนะครับก็ ยังมีให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะก็เหลืออีกไม่มากนะผมได้มาไม่เยอะนะได้มาไม่เยอะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง รุ่นที่น่าเก็บเป็นอย่างยิ่งนะน่าเก็บเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าของไม่ได้มีมาบ่อยๆฮะไม่ได้มีมาบ่อยๆสวยๆแบบนี้นะใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะสายเหนือไม่ควรพลาดฮะ องค์นี้ต้องเลี่ยมห้อยคอแน่นอนนะเอาละสำหรับวันนี้นะขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคลิปของเราในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะช่องทางการติดต่อผมขึ้นที่หน้าจอไว้ให้พี่ๆทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะสำหรับค่ำคืนนี้ ขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะฮะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะฮะจะเป็นเกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ